ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เกม Lost Ark นะครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เกาะเกาะหนึ่งที่ชื่อว่า Lullaby Island นะครับซึ่งของรางวัลที่เราต้องการจะได้เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 อย่างตามภาพที่เราเห็นดังนี้นะครับก็สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยหรือว่าสิ่งที่หลายๆคนอยากได้มากที่สุดก็คงจะเป็น Lullaby Island Soul นะครับหรือที่เราเรียกกันอีกอย่างก็คือใจเกราะนะครับส่วนวิธีที่จะได้มาซึ่งใจเกาะของเกาะ Lullaby นี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับ ให้เราดูที่ บริเวณ alarm ตรงนี้นะครับ Adventure ให้หาคำว่า Lullaby Island เนี่ย gear score ที่เขาแนะนำก็อยู่ที่ประมาณ250เนาะ แล้วก็อันนี้คือเวลาถอยหลังที่กิจกรรมจะเริ่มเกิดขึ้นนะครับก็ให้เราคลิกที่บริเวณ เข็มทิศ ตรงนี้นะครับและให้เรากดอินเทอร์เน็ตคลิกมาที่บริเวณนี้ เมื่อคุณอยู่ที่กลางทะเลแล้วนะฮะ ก็เบื้องต้นก็เดินทางไปซึ่งเกาะตัวเกาะเองมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าผมมาทำ quest ตรงนี้เสร็จไปแล้วนะครับ คือต้องขออภัยด้วยที่ว่าไม่ได้ บันทึกวิดีโอไว้ตอนที่เริ่มทำ quest แต่จะมาอธิบายให้เห็นภาพลางๆกันก็ ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะอะไรที่ผมแบบ ข้ามไปแล้วอ่ะแล้วผมไม่สามารถที่จะเอาภาพกลับมาให้เพื่อนๆได้ดูได้เนี่ยตรงนี้ผมต้องขอโทษจริงๆ ก็ ครับ เบื้องต้นก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ตัวเกาะก่อนแล้วกัน นะครับผม ก็ในส่วนลักษณะของเกาะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเมื่อเพื่อนๆทุกคนมาถึงเกาะแล้วเนี่ยให้ทุกคนมาที่ กดตัว G หรือว่าคลิกมาที่บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นการเข้าไปที่เกาะเนาะ อันนี้ก็เราโหลดแป๊บนึง ครับเมื่อเข้ามาที่ตัวเกาะแล้วเนี่ยเมื่อเรากด M ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้คือ บริเวณหรือว่าสถานที่ทั่วไปของเกาะเนาะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งเกาะเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ในระหว่างที่กิจกรรมเนี่ยมันยังไม่ถึงใช่ไหมครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะมาแบบว่า เก็บเกี่ยวพวกดอกไม้อะไรเนี่ยเพื่อที่จะไปคราฟยาตัดต้นไม้หรือว่าที่จะ มาเขาเรียกว่า mining อะครับแบบเคาะเอาแร่เพื่อที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปอัปเกรดบ้านของตัวเองได้นะครับแล้วกิจกรรมที่มันกำลังนับถอยหลังอยู่นะถามว่ามันจะจัดอยู่ตรงไหนให้ทุกคนเดินมาที่บริเวณนี้นะครับเนี่ยกดแท็บให้เพื่อนๆทุกคนกดแท็บอันนี้คือ บริเวณที่เราเริ่มเข้าเกาะมาเนาะให้เราเดินมาที่มาบริเวณนี้จนมาถึงจุดนี้นะครับที่เขาเรียกว่า Secret Entrance หรือว่าทางเข้าลับ นะถ้าแปลเป็นไทยก็ เมื่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายคนก็จะเห็นว่า เนี่ยมันจะมี คนเนี่ยยืนรออยู่เพื่อรอที่ให้เวลามันนับถอยหลัง ตอนนี้มันบอกว่า less than 1 minute หมายความว่าเหลือเวลาน้อยน้อยน้อยกว่า 1 นาทีแล้วที่กิจกรรมนี้จะเริ่ม เมื่อคุณมาถึงตรงนี้ หลายๆคนก็จะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเถาวัลย์ยักษ์ๆอยู่ตรงนี้ครับ คือที่จริงอ่ะตรงนี้มันคือปากถ้ำนะ แล้วมันมีเหมือนเถาวัลย์ปิดอยู่นะครับ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆทุกคนต้องมีเลยอ่ะก็คือให้ทุกคนกดที่ F2 ครับ มันจะเป็น list ของเพลงเนาะ มันก็จะมีนี่ครับ Song of Resonance ทุกเพื่อนๆทุกคนน่ะต้องมีก่อนนะ ซึ่งถามว่าวิธีได้มาของ Song of Resonance เนี่ย คือทุกคนได้มายังไง ให้ทุกคนกด M ครับ แล้ว ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ เนี่ยครับ มันจะมีเกาะเกาะหนึ่งที่ชื่อว่าเพโตเนาะ ให้ทุกคนเดินเข้าไป พอทุกคนเดินเข้าไปที่เกาะเพโตปุ๊บให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ตรงนี้ จนถึง ship deck นะครับผม เมื่อทุกคนคลิกเข้าไปใน ship deck อ่ะ โอ้ยทำไมมันคลิกไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ ก็คือว่า ถ้าทุกคนเข้าไปใน ship deck แล้วอ่ะใช่ไหมฮะ ภายในเนี้ย มันจะสมมุติว่ามันเป็น map เนาะมันจะมี NPC อ้วนๆคนหนึ่งอยู่บริเวณขวามือตรงเนี้ย ให้ทุกคนเข้าไปคุยกับเขาครับ แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า Pirate Coin เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิด16,500 Pirate Coin มั้งเพื่อที่จะซื้อเจ้า Song of Resonance ตัวนี้มาเนาะ เมื่อทุกคนได้มาปุ๊บเนี่ย ใช่ไหมฮะ ก็ทุกคนก็กดกินมัน พอกินปุ๊บกดเมื่อทุกคนกินปุ๊บ F2 ไอ้เจ้าเพลงตัวเนี้ย มันก็จะมาอยู่ใน list แล้วใช่ไหมฮะ พอได้ list ของเพลงตัวนี้ปุ๊บทุกคนก็ลากมันลงมาไว้ตรงช่องไหนก็ได้ครับที่ทุกคนสะดวก นะฮะ เนี่ยอย่างบริเวณตรงนี้ ก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เนี่ยตอนนี้มันกำลัง in progress อยู่ ก็น่าจะรอมัน หน่วงสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เมื่อเริ่มกิจกรรมแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูเนาะ โอเค วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายแบบว่าให้ทุกคนเห็นภาพก่อนเลยก็แล้วกัน เนี่ย อย่างเวลากิจกรรมเริ่มเนี่ย ตอนแรกมันจะมีวงกลม ขึ้นมาบริเวณนี้เป็นเพื่อที่บอกว่าภายในวงกลมเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เนาะพอทุกคนเข้ามาในเขตวงกลมเนี่ยให้ทุกคนเป่าเพลง Song of Resonance ใครก็ได้ครับที่อยู่ในวงกลมเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเราเลยเป่าหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการเปิดปากถ้ำเนี่ย ให้เถาวัลย์เนี่ยมันคลี่ออก มันขยายตัวออกเนาะพอปากถ้ำเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีทางลับทุกคนก็เดินเข้าไปครับ พอเดินเข้าไปเนี่ยภายในเนี่ย ภายในถ้ำเนี่ยหากเราดูบริเวณ map เนาะเนี่ยมันจะเป็น Secret Map อยู่ ภายในนี้เนี่ยจะมีโมโกโกะ seed เนี่ยอยู่ประมาณสองต้น ให้ทุกคนไปเก็บด้วยนะครับ อย่าลืม แล้วเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าไงวงกลม เหมือนกับภายนอกปากถ้ำอ่ะให้ทุกคนเป่า Song of Resonance เนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่ อย่างน้อยเป่าให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งครั้งก็พอครับ แต่ช่วยๆกันเป่าจนมันครบมันจะมีขีด quest อะครับตั้งแต่ 0% ถึง 100% นะถ้าเป่าครบ 100% เมื่อไหร่อะนั่นหมายความว่าคุณเสร็จแล้วภายในหนึ่งครั้ง คือคุณต้องทำแบบนี้ทั้งหมด3รอบเพื่อที่จะได้ ใจเกาะ ขึ้นมานะครับหรือว่า Lullaby Island Soul เนี่ยถามว่า Lullaby Island Soul เนี่ยเมื่อได้แล้วเนี่ยพวกคุณจะเอาไปทำอะไรต่อใช่ไหมฮะให้ภายหลังจากคุณได้ Lullaby Island Soul แล้วเนี่ยให้ทุกคนกด ที่ map นะครับ แล้วไปที่เกาะที่ชื่อว่า The Lonely Island เนี่ยเพื่อที่จะเอาไอ้เจ้าใจเกาะเนี่ยไปแลกกับ NPC ตัวนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มีคนเป่าเพลงแล้วปากถ้ำก็จะเปิด เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยสังเกตนะครับ อันนี้คือผมทำ quest เสร็จแล้วเนาะเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยทำ quest มาก่อนเลยอ่ะ มันจะมีวงกลมบริเวณเนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็จะมีขีด quest ตั้งแต่0ถึง100เนี่ยให้ทุกคนเป่า Song of Resonance แบบเนี้ย จนครบแต่ตอนนี้ quest มันยังไม่เริ่มเดี๋ยวรอก่อน ถ้า quest เริ่มแล้วมันน่าจะมีขีดขึ้น สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยถ้าสิ่งที่ผมพูดมันผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่เคยทำคลิปแบบนี้เนาะแต่ก็แบบว่า คือ อยากแบ่งปันความรู้หรือประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ผมมีให้ทุกคนนะฮะ เพราะว่าผมเองก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ถามหลายคนมาเหมือนกัน ผมเข้าใจดีเลยว่าการเล่นเกมนี้โดยที่แบบว่า เราแบบจะไปหาแหล่งข้อมูลที่เป็นภาษาไทยมันก็ยากอะเนาะเนี่ยสมมติว่า quest เริ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะบอกให้กด F2 และเป่า Song of Resonance ใช่ไหม เนี่ย คุณจะกดอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเอามาลากวางแล้วกดก็ได้ เห็นไหมฮะ คนก็จะแย่งกันเป่าเนี่ยอย่างน้อยคุณเป่าให้ได้สักหนึ่งครั้งครับพอเป่าเสร็จแล้วเนี่ย เพลงมันก็จะ cooldown เนาะแล้วก็เป่าใหม่เรื่อยๆ จนกว่ามันจะครบ 100% พอครบ 100% แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อเดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับ 80% แล้ว เดี๋ยวเป่าอีกสัก2คนก็น่าจะเสร็จแล้ว 90 100แล้วเห็นไหมฮะพอหลังจากเป่าเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ต้นไม้ที่อยู่บริเวณตรงปลายเนี่ยมันก็จะงอกขึ้นมา ในส่วนของตรงนี้หลายคนอาจจะ skip ข้ามไปเลยก็ได้นะหากใครไม่ต้องการที่จะดู cutscene ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จแล้ว1 quest เฮ้ยอันนี้คือเสร็จแล้ว1ครั้งเพราะเนี่ยเห็นไหมคุณก็จะได้กล่องอันนี้มาเมื่อคลิกขวาปั๊บเห็นไหมมันก็จะมีของออกมาแบบนี้คุณก็กดใช้ไป ถ้าแบบ คนที่ทำครบ3ครั้งแล้วก็จะได้ใจเกาะแบบนี้แต่อันนี้ของเกาะเอ็กเซล่านะไม่ใช่ของเกาะ Lullaby เนาะ ทำอย่างนี้ให้ครบ3ครั้ง นะครับผม ก็ เบื้องต้นทั้งหมดก็จะมีประมาณเท่านี้ครับสำหรับเกาะ Lullaby ที่ว่าผม จะเอามาแนะนำเนาะ ก็อย่างไรก็ดีครับสิ่งที่ผมออกมาพูดในวันนี้เนาะก็คืออยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากว่าสิ่งไหนแบบพูดขาดตกหล่นอะไรไปยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ